มาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เหลือสาวโสด5คนสุดท้ายหนุ่มโสดครับ
ครับ
และคุณยังต้องพิสูจน์ตัวในขณะที่สาวๆ5คนที่เหลือ ก็ยังอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นเธอจึงไม่ดับไฟเพราะฉะนั้น ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่สาวๆควรจะต้องรู้เกี่ยวกับผมครับเรื่องสเปคผู้หญิงคือผมเป็นคนชอบผู้หญิงที่เรียกว่าผู้หญิง taste ดีเช่นแบบฟังเพลง taste โอเคหรือแบบว่าใช้ชีวิตอย่างเรื่อง taste ในการฟังเพลงเนี่ยผมเองเนี่ยฟังพวกแนวป๊อปกับ R&B คือผมเคยเจอเพื่อนหรือแบบว่าคนคุยเก่าอย่างเงี้ยถ้าแบบเราไปอยู่กับเขาแล้วเขาแบบฟังแนวหมอลำหรือแบบว่าแนวที่เราไม่อินเลยเราก็อาจจะอึดอัดเวลาอยู่กับเขามันก็อาจจะลำบากแล้วเรารู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองก็นั่งกินเหล้ากันอยู่เปิดเพลงป๊อปอยู่ ก็เปิดศิริพรอำไพพงษ์ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางทีก็ไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยเต้นหมอลำออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองเราก็อึดอัดคือก็อยากจะให้แฟนฟังเพลงแนวเดียวกันเพราะว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเราใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยเราฟังเพลงแนวเดียวกันมันก็ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันง่ายนอกจากเรื่องการฟังเพลงก็มีเรื่อง รสนิยมในการกินอย่างผมเนี่ยเป็นคนชอบกินข้าวแล้วก็สลับกับกินอย่างอื่นได้ก๋วยเตี๋ยวก็พอกินได้อาหารฟิวชั่นต่างประเทศก็กินได้ครับเมนูเดียวที่ผมสามารถกินเดิมๆทุกวันได้คือหมูกรอบแต่ว่าถ้าเมนูอื่นมันก็ไม่สามารถคือผมเคยเจอคนที่กินก๋วยเตี๋ยวมาทุกวันแล้วผมต้องอยู่ผมอึดอัดมากเลยผมไม่เป็นตัวเองเลยพอแยกกันกินสักพักก็ไม่ค่อยได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็ห่างกัน taste นี่มันบ่งบอกได้ถึงนิสัยใจคอรวมถึงวิธีการพูดที่ผมเจอมามันประมาณแบบว่าพูดจาเหมือนแบบกดเราดูถูกเราคือเธอหน้าตาไม่หล่อเลยเขาหาเงินเดือนเดียวได้มากกว่าผมหาได้3 เดือนอีกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบน้อยใจเหมือนกันนะบางทีมันก็ได้คำตอบกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการคนแบบไหนเราต้องการคนที่คุยกันดีๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ให้กำลังใจกันฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับหมอลำอาจจะไม่ใช่ทางแต่ตอนนี้ใจบางอยากได้คุณเป็นแฟน อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
เอาล่ะโดยสรุปก็คือว่าคุณก็อยากจะคบกับคนที่เขาชอบอะไรคล้ายๆกัน
ใช่ใช่
คล้ายๆกัน
ก็เป็นเรื่องปกตินะเวลาที่เราอยากได้คนข้างๆอ่ะถ้ามันไลฟ์สไตล์ใกล้กันอ่ะ
ครับ
มันจะไปด้วยกันได้ดี
ใช่คืออย่างที่ผมบอกเรื่องก๋วยเตี๋ยวก่อนเรื่องอาหารเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าเราชอบกินที่มันแบบว่าสลับกันหลากหลายมากขึ้นแค่นั้นเอง
แปลว่าคุณเคยเจอคนที่แบบอาทิตย์หนึ่งกินทุกวันเจ้านี้เจ้านี้
กินทุกวัน ทุกมื้อ ทุกมื้อสามมื้อทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็
กลัว
เออใช่
เหมือนมีแผลในใจ
โอเคส่วนเรื่องเพลงนี่จริงๆแล้วผมไม่ได้ติดกับแนวไหนแต่แค่ผมเคยเจอมาแล้วถ้า taste ไม่ตรงกันอะลำบากหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มากกว่า
คือพูดง่ายๆว่า หมอลำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันไม่ใช่แนวที่เรารู้จัก
ครับ ใช่
หรือถ้าเกิด
แล้วฟังไม่ออก
ใช่
เราไม่ได้รู้จักแต่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นมันไม่ดีหรือมันอะไรยังไง
อย่างหมอลำอินดี้ก็ฟังได้ไม่ได้ติดอะไรที่กังวลที่สุดก็อย่างเรื่องสุดท้ายเรื่องการพูดจาก็คือผมเคยเจอคนที่พูดจาไม่ดีใส่มาค่อนข้างบ่อยก็เลย อยากได้คนพูดดีๆด้วยการให้กำลังใจกันมากกว่าครับผม
อยู่แล้ว support ซึ่งกันและกันไม่บั่นทอนไม่
ครับ
toxic
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
เอาล่ะ อ่ะวกกลับมาที่แนวเพลงอีกเขาอาจจะไม่ได้ชอบ Pop R&B เหมือนคุณแต่ถ้าเกิดเป็นพวก EDM เป็นพวกร็อก
ใช่
เป็นพวกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้หมดเลยคือ แนวที่ผมรู้สึกว่าฟังแล้ว ยังงงๆก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างหมอลำหรือแบบอินดี้มากๆแบบดนตรีน้อยๆร้องน้อยๆเหมือนคนขี้เกียจร้องประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็จะ
อ๋อ
งง
เข้าไม่ถึง
เข้าไม่
เข้า
อันนั้นเข้า
ถึง
ไม่ถึงเข้า
ไม่ถึง
เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง ก็สิ่งที่เข้าไม่ถึงเขาก็ไม่อยากนั่งฟังทุกวันทุกวันเพราะอยู่กับแฟนถูกไหม
ใช่ใช่แค่นั้นเอง
ไอ้เรื่องแนวเพลงผมเข้าใจนะผมชอบแจ๊สผมเคยเดทกับสาวสาวก็บอกเฮ้ยแก่แก่แก่
ก็แยกกันไปฟังคนละหู
อ่า
อะไรเงี้ย
สำคัญเพราะมันอยู่ในบรรยากาศเดียวกันถ้าเพลงมันไปด้วยกันไม่ได้ก็ลำบาก
อ่า
เพลงมีผลเหมือนกัน
ใช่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 
เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์หรือ mood and tone ในการใช้ชีวิต
ครับผม
เราเข้าใจผู้ชายคนนี้เขามากขึ้นแล้วนะฮะ จะดูซิว่านี่จะเป็นหนุ่มโสดอีกคนที่ black out หรือเปล่า หรือว่าใน5คนนี้จะมีใครสักคนที่มาที่นี่เพื่อเจอกับผู้ชายคนนี้ บีน่าเมจิกลอยแนทลูกยอดก็ต้องตัดสินใจแล้วครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู